เอาปันปันเรื่องนี้เราต้องรับแรงกระแทกรับแรงกระแทกหลายรูปแบบ
เริ่มแล้ว ก็เรียกว่าหนูว่า the แบกเรื่องนี้ <laughs> ก็เรื่องนี้รับบทเป็นเมย่าก็เป็น character ที่อาจจะแปลกใหม่ออกมา ไม่น่าจะมีใครเคยเห็นปันในในรูปแบบตัวละครนี้มาก่อน เพราะว่าตอนแรกที่พี่ชอตพี่เอสติดต่อมาเขาก็บอกแล้วปันปันเรื่องนี้ค่อนข้างหนักค่อนข้างยากนะ ต้องเวิร์กช็อปต้องแบบต้องพลิก character เลยเหมือนตอนแรกอะพี่เขาก็ยังแบบยังยังคิดอยู่เลยว่าหนูจะแบกไหวไหมหนูจะ handle ไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็ค่อนข้าง
ว่า handle ไหว
ไหวไหวอยู่แล้ว เราใครเราเป็นปันอะ
แต่มันต้องรับแรงแรงปะทะหลายรูปแบบมากเลยนะ
หลายรูปแบบเลยอย่างที่เล่าให้ฟังค่ะ คือต้องเปลี่ยนยันเสียง เพราะปกติอะชีวิตหนูจะใช้เสียงอย่างเงี้ยเอ้ยเงี้ยเงี้ยหนูเสียงสูง แต่ในเรื่องเนี้ยเราจะต้องพูดช้าใช้เสียงที่แบบเป็นผู้ใหญ่นิ่งขึ้น ดูโตขึ้น ก็จะมีหลุดหลุดเสียงแหลมบ้างพูดกับแล้วมันเสียงแหลม เราก็จะอุ๊โทนลงมา
แต่ตัวละครตัวนี้มันมีหลาย layer พอสมควรนะ
อู้ใช่ layer ค่อนข้างเยอะค่ะ เป็นตัวละครนี้ค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกับว่าเขาจะมี intention บางอย่าง คือต้องแก้แค้นอะอยากแก้แค้นมีเรื่องในใจ อืม
อีกอย่างหนึ่งที่เราก็ทุ่มเต็มที่เหมือนกันก็คือ love scene เมื่อกี้ฝนฝน
ว้า พี่สนว่าไงบ้างคะเมื่อกี้
พี่สนบอกว่าต้องขอโทษขอโพยกันก่อนเลย
ขอจับเนื้อต้องตัว
ถึงถึงขนาดสนิทเป็นเพื่อนกันยังต้องขอโทษขอโพยเลย
หนูพูดสั้นเลย คอเปียก
ว้ายคอเปียกเกิดอะไรขึ้นคะที่คอ
คอเปียกเอาน้ำราดกัน
เออเหมือนพี่สนบอกว่ามันเป็นการถ่ายทำที่ไม่ใช่ฉาก love scene ธรรมดามันเหมือนถ่าย เอ็น ซี ในซีรีส์วายเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่อนข้างเรียกว่าค่อนหนักเรียกว่าเป็น love scene ที่ปันเล่นหนักที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ คือเหมือนกับที่ผ่านมาในชีวิตเราไม่ได้เล่น love scene เยอะขนาดนั้น แต่อันนี้ก็คือวู้ที่สุดเลยแล้วก็รู้สึกโชคดีมากที่เป็นพี่สนเพราะว่าชีวิตจริงสนิทกันมากๆอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึก comfortable มากๆ คือถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่สนิทคงแบบว่าเกรงกีเดสมากเลย
อ่า
ใช่
เราเห็นบทตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมว่ามันบทมันจะมาเป็นแบบนี้
คือเห็นเห็นในบทค่ะ แต่ว่าเราไม่นึกเหมือนกันว่ามันจะมาขนาดนี้เหมือนกันแต่พอใช่คือเห็นในบทก็คิดว่าเอ๊ะปกติเรื่องนี้ผ่านๆมาก็อาจจะมุมกล้องบ้าง
อ่า
หมุนหน้าหมุนซ้ายหมุนขวาไม่ได้ไม่ได้เยอะเท่านี้ค่ะ แต่อันนี้ก็คือแบบเจาะเข่าเจาะไก่ซูมแล้วซูมอีกปุ๊บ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 
ที่ว่าเปียกคือมันเล่นหลายเทคถูกไหมคะ
หลายเทค
เหงื่อแตก <laughs>
เอาเหงื่อแตก มัน hot hot เออมันร้อนอะไรอย่างงี้เนาะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ทำไมเรายอม ลงทุนเล่นเองบางทีบาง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  cut บางจังหวะอาจจะใช้ stand-in ได้บ้างอะไร
โอ้ยพี่นี่ สองพันยี่สิบห้า แล้วค่ะ ใครเขาใช้ stand-in กันเล่นเองหมดแล้วค่ะ จริงๆ เขามี stand-in มาเตรียมให้ที่กองเหมือนกัน
อ่า
หนูไม่ใช้หนูบอกหนูเล่นได้
อ่า
มันจะได้เหมือนจริงหมายถึงว่า
เออ
หุ่นเรารูปร่างอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันมันไม่เหมือนมันก็ต้องมันก็ต้องเป็นเราอยู่ดีค่ะ
อย่างนี้ต้องบอกคุณพ่อก่อนไหมเพราะพ่อเราค่อนข้างห่วง
ส่งวิดีโอให้ดูเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเรามี love scene กับทั้งทั้งพี่สนแล้วก็ทั้งพี่แซมในเรื่องก็คือแล้วคุณพ่อก็แบบเป็นเพื่อนกันเลย
เออ
เป็นเพื่อนกันหนูก็ส่งวิดีโอส่งส่งส่งให้พ่อดูพ่อก็บอกว่าเปลืองตัวเหมือนกันนะ
เออ เออ
น้ำเสียงยังไงคะสัมผัสได้ไหมคะที่เขาพิมพ์มา
พูดแบบขำๆแล้วก็หัวเราะแห่ๆพอไปเจอตัวจริงก็พ่อหนูก็มองอย่างเงี้ยแล้วก็
แฮ่
<laughs> ไม่พูดอะไร
จะรับรู้ได้ไหม
แต่ปันปันก็มองว่ามันเป็นเอ่อการที่เราเต็มที่กับการทำงานนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ คือพ่อก็รู้อยู่แล้วเราทุกคนรอบๆตัวรู้อยู่แล้วว่ามันคือการแสดงมันคือการทำงาน
อืม
เราก็ต้องทำคือเบื้องหลังพอคัดปุ๊บก็หัวเราะกันขอโทษทีนะต้องอย่างนี้งี้คือก่อนที่เราจะถ่ายเราจะมีการซ้อมกันอยู่แล้วพ่วงกับจะบอกว่าขอแบบหนูจับแบบนี้นะคือหนูอ่ะก็เป็นคนกระเดอะกระดะชีวิตจริงหนูก็จะแบบจับแบบสมมติว่าในซีนนะ spoil นิดนึงสมมติในซีนต้องมีการลูบกันใช่ไหมหนูก็จะแบบ
อืม อืม
กระเดกกระดากับมือหนูก็จะแบบงองแงงงองแงกจนพ่วงกับต้องมาลูบให้ดูเลยปานลูบผู้ชายอ่ะมันลูบแบบนี้นะต้องช้าๆค่อยๆเลื่อนมือลง
เออ
กำกับยันมือค่ะใช้คำนี้
เอาเรื่องเรื่องนี้ล่ะก็ยังจะไม่เสียใช่ไหมเรื่องการลูบไล้อะไรอย่างนี้พี่ปาน
ไม่จริงๆพ่วงกับบอกเลยว่าหนูกระเดกกระดักมากหนูทำไม่เป็นแบบมันจะมีช็อตที่แบบสมมติเราต้องอ่อยผู้ชายใช่ปะเราก็ผู้ชายนั่งเราก็ต้องแบบเอามือลูบเขาหมุนตัวเงี้ยหนูก็งัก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 พ่วงกับบอกไม่ได้
อืม
cut เอาใหม่เดี๋ยวพี่ทำให้ดูพี่เคก็มาลูบให้ดูลูบช้าๆนะค่อยๆมองตาค่อยๆอ่อย
เออ
แรกๆก็เกรงกี้มากค่ะกว่าจะได้
ว่าเราได้ skill ไปเพิ่มเลยเนาะ
ตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกที่ถ่ายอ่ะกระดอกกระแดกมากจนวันสุดท้ายผู้กำกับบอกโปรมากตอนเนี้ยไปใช้ได้แล้วในชีวิตจริงไปเลย
อ่า
ต่อต่อไปนี้เจอ love scene เรื่องไหนๆปันปันเอาอยู่แล้ว
skill set ตอนนี้มือหนูแฮนด์ทันเลยแล้วก็
เออ
อ่ะอันนี้เราต้องบอกขออนุญาตคนใกล้ตัวอะไรอย่างนี้ไหมคะ love scene ขนาดนี้
อืม
ไม่ขอสิคะเรื่องการทำงาน
เออ
ปล่อยจอย
แล้วเขา คนนั้นเขาก็เข้าใจดีใช่ไหมคะ
อันนี้ถ่ายแต่ปีที่แล้วแล้ว
อ๋อเหรอถ้าสมมติว่า on air ไป
แต่เขายังไม่ได้ดูไงแต่ว่าเขามาดูเนี่ย
อ๋อยังไม่ได้ดูยัง
เออ
เขาได้เห็นไหมเขาได้เห็นไหมได้ส่งให้เขาดูไหม
ไม่ได้ดู ยังไม่มีใครเห็น teaser ยังไม่มีใครเห็น trailer เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ดูพร้อมกัน
เนี่ยเตรียมเตรียมตอบเตรียมตัวตอบคำถามยังไง
อืม
ก็ถ่ายไปแล้ว ถ่ายส่งไปแล้ว
เออ
พี่สนว่าไงคะ
พี่สนบอกว่า
ไม่ต้องขอใคร
ไม่ต้องบอกใคร
ไม่ต้องขอใคร
มีมีอย่างเดียวคือไม่ให้คุณย่าดู
เออมาก
คุณย่าอาจจะงง
เพราะย่าบอกว่าอยากเห็นพี่สนเล่นฉากแบบนี้
แต่คุณย่าหนูเป็นแฟนคลับพี่สนไงคุณย่าหนูต้องดู
อ่า คุณย่าเราดูเต็มที่ใช่ไหม
คุณย่าหนูชอบพี่สนมาก คุณย่าต้องดูค่ะ
ส่วนเรื่องนี้คาดว่าเขาจะเข้าใจใช่ไหมคะถ้า on air ไปแล้ว
หมายถึงใครคะ
someone นะคะ
ทำไมฝั่งนี้เงียบจังเลย
เออ ฝั่งนั้นเขาเก็บข้อมูลอย่างเดียวเลย
เข้าใจเนาะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจค่ะเป็นการทำงานค่ะ
ก็ถือว่าเป็นงานอีกงานท้าทายของปันปันเนาะ
ค่อนข้างค่อนข้างทำให้เรา upgrade level
พี่ถามพี่ต้องถามเราเราคาดหวังไหม
หมายถึง
เราคาดหวังไหมกับผลงานชิ้นนี้ของเรา
โอ้โห
ซีรีส์เรื่องนี้
เพราะเราต้องทุ่มไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ค่อนค่อนข้างคาดหวังมากเหมือนกันค่ะรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่แบบพลิกบทบาทเรามากจากเรื่องเด็กๆก็คือคนอาจจะติดภาพปันปันเป็นนักศึกษาเป็นเด็กๆอันนี้อันนี้ก็คือแบบกลับโตขึ้นมาเลย up ขึ้นมาเลย
โตมาอันนี้วัยเท่าไหร่คะประมาณในเรื่อง
ในเรื่องจริงๆหนูว่าใกล้ๆใกล้ๆชีวิตจริงนั่นแหละค่ะแบบยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
อืม
แต่ว่าจะมีความแบบความโตความนิ่ง character ที่มันที่มันเปลี่ยนไปในแบบที่ไม่เคยเห็นปันมาก่อนแน่
ความดูแลแม่ที่เป็นอัลไซเมอร์นั่นนู่นนี่
ๆทุกอย่างเลยค่ะดูแลครอบครัวแบกรับเรื่องเพื่อนแบกรับเรื่องผู้ชายอีก
อ่า อ่า
อะไรอีกวนไปหมดเลย
สมสมสมตำแหน่งสมมงนางแบบ
<laughs> เดอะแบกค่ะ
แล้วในซีรีส์เรื่องนี้มีความเครียดหรือกังวลอะไรมาก่อน
อุ้ยก่อนถ่ายค่อนก่อนถ่ายจริงๆถามว่าเครียดกังวลไหมไม่ได้เครียดกังวลแต่ว่ามีไปเวิร์กช็อปค่อนข้างเยอะเลย คือ เรื่องนี้ไม่สามารถที่จะมาวันแรกแล้วไปกองแล้วก็เล่นได้เลยต้องปรับจูนค่อนข้างอ๋อแล้วมีเล่นเชลโลด้วย
เขียนแล้วเออ
อันนี้คือฮาลือโหดงานหินมากค่ะ ใช่เพราะว่าเรา skill ดนตรีศูนย์
อ๋อนึกว่าโอเค
ต้องเริ่มใหม่หมดเลย
ศูนย์
อ๋อไม่ใช่โอเค
ศูนย์
ศูนย์เลยแล้วก็ต้องมาเล่นใหม่แบบโดเรมีเล่นยังไงแล้วเราเราเล่นไม่เป็นก็คือต้องไปเรียนแบบเรียนเยอะเลยค่ะ
เรียนกี่เดือน
หลายเดือนอยู่สองเดือนก่อนซ้อมเลยคือเหมือนนิ้วมันต้องได้ท่าการสีแบบการขึ้นการลงแบบมันเรียกว่าอะไรมันต้องแบบสั่นมือต้องอะไรเงี้ยท่ามันต้องเหมือน
เข้าฉากเล่นสดเลย
ไม่ไม่
ต้องไปดูเนาะ
สดไม่ได้
จุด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 ไว้ดีกว่า
เป็นไปไม่ได้ <laughs> แต่ไปรอดูก็คือก็คือเล่นเป็นเพลงแบบออกมาได้เลยใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะฝากหน่อยครับมันฝากหน่อยของผลงานชิ้นนี้
อ่ะฝากอีกรอบหนึ่งหน่อยครับดูได้ที่ไหน
ยังไงฝากซีรีส์เรื่องมายาด้วยนะคะรับรองเลยว่าว้าวมากไม่ดูไม่ได้เลยค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะหนึ่งสองสามรูปจ้า
พี่ปันขยับมานิดนึงจ้ะ ตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามอีกนะหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
กล้อง
นะ
นะ